การประชุมวิชาการระดับชาติ สุขภาวะทางปัญญา หกแปด
จิตวิญญาณ
การร่วมทุกข์
ความหวัง
ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ
การตื่นรู้นี่สำคัญมาก ๆ ถ้าเราลองตามคำพูดดีๆครับ มันมีคำคำว่าตื่นและคำว่ารู้อย่างเงี้ยครับ คือตื่นขึ้นจากทุกสภาวะที่เราอาจจะหลับไหลอยู่ ตื่นจากสภาวะที่เราไม่คุ้นชินหรือว่าไม่เป็นตัวเราเองทั้งหมดนะครับ แล้วมันก็จะมีคำว่ารู้ตามมา เมื่อใดที่เราตื่นแล้วก็เราก็รู้นะครับ เราจะมีปัญญาครับจะตามมาเอง เราจะเห็นหนทางหรือว่าเห็นคำตอบทุกอย่างที่มันอยู่ภายในของเราอะครับ มันจะทำให้เราอะจบปัญหาได้ด้วยตัวเราเอง เราก็จะมีพลังหรือว่ามีศักยภาพมากพอที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นเขาเรียกว่าวาระหรือว่าเป็นหน้าที่ของเราต่อไป เครื่องมือหรือกุญแจสำคัญเลยสำหรับตัวเบสเองคือการยอมรับครับ การยอมรับในที่นี้คือการยอมรับความจริงเป็นสิ่งที่สำคัญ ยอมรับตัวเองได้ ยอมรับความจริงได้ ยอมรับซึ่งกันและกันได้ การตัดสินก็อาจจะเบาบางลง ก็จะคลี่คลายลงเช่นเดียวกัน การจะยอมรับได้เนี่ยเราก็ต้องใจดีนิดนึงเนาะอนุญาตให้ตัวเองอะครับได้ยอมรับค่อยๆเป็นค่อยๆไปค้นคว้าหาความจริงภายในตัวเอง เราจะยอมรับไม่ได้เลยถ้าเราไม่เจอมัน มิติจิตวิญญาณสำคัญเพราะว่ามันคือความจริงที่ตัวตัวเรานั้นเองมี เรายอมรับความจริงที่มีอยู่ในตัวทุกคนโอบรับทุกๆหนทางอะครับเบสคิดว่านี่แหละคือหลากหนทางสู่สันติ สภาวะที่สันติสุขที่มันอยู่ภายในใจเราจะอาจจะทำหลากหลายวิธี บางคนอาจจะต้องเจริญสติในการนั่งสมาธิ บางคนอาจจะเล่นดนตรี บางคนอาจจะมานั่งเลยถอดกันเลย dialogue กันเลยวิเคราะห์กันเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นไปได้หลากหลายมากทีเดียว อย่างในงาน Soul Connect Fest เองก็ยังมีเรื่องของจิตวิญญาณระบายสี การกอดกันง่ายๆแค่นี้ก็ถือเป็นว่าหนึ่งหนทางในสู่สุขภาวะทางปัญญาได้เช่นเดียวกัน ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เชื่อมโยงกันแหละ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเราต้องการสิ่งที่มัน peaceful เหมือนกัน มนุษย์เรามีความวิเศษมากๆที่สามารถเข้าใจสัมผัสเชื่อมโยงลิงก์กันได้อยู่ปกติอยู่แล้ว รู้สึกว่ามีความหวัง ซึ่งความหวังนี้เป็นพลังงานที่มหาศาลและสำคัญเนาะแม้ว่าเราจะเหนื่อยขนาดไหนเนาะแต่สิ่งเนี้ยมันไม่เคยหายไปเลยคือความหวังที่มันมีอยู่ตลอด และมันก็ค่อยๆเปล่งแสงให้ชัดเจนขึ้นด้วยซ้ำไปครับ
ฝันว่าโลกของเรานั้นมีแต่เพื่อนกัน ฝันว่าทุกๆคนนั้นต่างเปิดหัวใจ คนแปลกหน้าที่ได้พบกลายเป็นเพื่อนใหม่ มิตรภาพนั้นเกิดขึ้นได้เมื่อเธอเปิด ออกไปพบเพื่อนใจ